สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด เดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งท้ายปลายเดือนสำหรับคนวันจันทร์ เรื่อยๆมาเรียงๆ ตั้งใจทำในสิ่งที่รักรักในสิ่งที่ทำ เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเรียนรู้ เกิดการต่อยอด สัญลักษณ์ของไพ่หกดาบทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครที่เผชิญปัญหา มีเรื่องมีราว มีอุปสรรคอะไรใดๆก่อนหน้านี้ อยู่ระหว่างการดำเนินการ อยู่ในช่วงการปรับปรุงแก้ไข ความหมายไพ่ทุกอย่างกำลังจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ขอให้เชื่อใจ ขอให้มั่นใจแปดเหรียญนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ทำของเราไปตามปกติ ตั้งใจทำของเราปกติ แล้วสิ่งที่เราหวังตั้งใจไว้จะสำเร็จ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือความสุข แปดเหรียญไม่ได้สนใจใคร ไม่ได้มีปัญหากับใคร ไม่ได้วุ่นวายอะไรกับใคร ตั้งหน้าตั้งตาทำกับสิ่งที่เราต้องทำ ภาระความรับผิดชอบ การที่เราจะต้องทำเนี่ย ขออย่างเดียว ขอให้รักในสิ่งที่ทำ เมื่อเรารักในสิ่งที่ทำ เราจะมีความพยายาม เราจะมีความตั้งใจ เราจะมีความใส่ใจ เราจะมีความรับผิดชอบ แล้วเราทำออกมาได้ดี แล้วผลของความตั้งใจก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นร้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะหมายถึงตำแหน่งหัวหน้างาน หรือแม้แต่เรื่องของการสอบ ทำด้วยความรัก ทำด้วยความตั้งใจ ที่เหลือขอให้มั่นใจได้เลยว่า สิ่งที่คุณหวังตั้งใจไว้สำเร็จสมหวังดังใจทุกประการ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนสอบได้บรรจุได้สำเร็จ มีเรื่องของการเดินทาง ความหมายของไพ่ใครจะรอเปลี่ยนจะยอรอย้ายรอประกาศผล ก็อาจจะได้รับผลดีข่าวดีในช่วงสัปดาห์นี้ส่งท้ายปลายเดือนนะคะ การเงินไม่เดือดร้อนไม่ติดขัด แปดเหรียญมีเงินเข้า มีเงินเข้า มีเงิน ไม่รู้สิ ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นโชคลาภนะ เป็นเงินที่เกิดจากความพยายาม แล้วก็เป็นเงินที่เกิดจากความตั้งใจ แปดเหรียญเนี่ย สิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย กำลังจะส่งผลดีในเรื่องของการเงิน งอกเงย งอกงาม อาจจะทำให้คุณมีรายรับ มีรายได้ เป็นก้อน เป็นกอบ เป็นกำ แล้วสิ่งสำคัญ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเงิน แต่ไพ่พระราชาไม้เท้าเนี่ย มันคือความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ได้เงินมาแล้วรู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักเก็บ รู้จักบริหารจัดการการเงินดี เพราะฉะนั้นเมื่อมีการบริหารจัดการการเงินที่ดี เงินก็จะไม่ช็อต เงินก็จะไม่สะดุด ใครอยากวางแผนการเงินเนี่ยช่วงนี้ก็ แนะนำนะเธอประกันสะสมทรัพย์อะฝากระยะสั้น ห้า ปีคุ้มครอง สิบ ปีก็มีฝาก สิบห้า ปีคุ้มครอง ยี่สิบห้า ปีก็มี หรือฝาก ยี่สิบ ปีคุ้มครอง ยี่สิบ ปีก็มีเหมือนกันผลตอบแทนค่อนข้างสูงกว่าธนาคารนะ เริ่มต้นเดือนละ เจ็ดร้อย กว่าบาทก็ได้ความคุ้มครองเกือบ สองแสน แล้วนะ ลองดูบริหารจัดการการเงินอย่างชาญฉลาด การเดินทางทางน้ำอาจจะให้โชคให้ลาภ ช่วงนี้คาดหวังอะไรใดๆไว้ มีโอกาสจะได้รับ เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องผลประโยชน์ หนี้สินจะทุเราเบาบางลง มันจะมีความตั้งใจอยากหมดหนี้ แล้วคิดว่าอย่างน้อยนะเต็มร้อยก็หกสิบ เต็มร้อยก็หกสิบ ยังไงก็ได้ ยังไงก็สำเร็จบูชาพญานาคเสริมดวงสักหน่อย ทำบุญถวายน้ำดื่มเสริมดวงสักหน่อย ทางเหนือเนี่ยเขาจะมีความคติเชื่อที่ว่าตานน้ำได้เป็นเศรษฐี คือการให้ทานด้วยน้ำดื่มเนี่ยจะทำให้เราเป็นเศรษฐีมีกินมีใช้ ส่วนเรื่องของการบูชาพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของบ่วง บ่วงวงกลมมีนาคสองตัวกินหางกัน งูกินหางเนี่ยตามคติก็คือมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดี ใครที่ไม่ค่อยจะมีโชคมีลาภ ใครที่การเงินติดติดขัดขัดช่วงนี้บูชาแล้วการเงินจะราบลื่นลื่นไหล มีเข้ามาเรื่อยๆ มีเข้ามาเรื่อยๆ เสริมดวงความรัก ความรักเนี่ย เสริมความสามัคคีกลมเกลียวในหมู่คณะก็ได้ ลูกน้องบริวารเจ้านายหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานก็ได้ อีกความหมายหนึ่งหมายถึงความรักในเชิงของชู้สาว รักกันกอดกันแน่นแฟ้นนะ คู่ไหนทะเลาะกันบ่อยนะมีปัญหากันบ่อยนะบูชาแล้วดี ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทจัดส่งให้ฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ย้ำจัดส่งให้ฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งรูปมาหรือพิมพ์คำว่าสนใจบูชาพญานาคก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับเรื่องของความรักเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แปดเหรียญเนี่ย เอ่อมันมีเรื่องของความตั้งใจในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำมาหากิน แต่อาจารย์จะบอกว่าการตั้งใจทำงานการตั้งใจทำมาหากินนะมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็อย่าลืมใส่ใจคนรักความรักของคุณด้วย เพราะว่าไพ่ใบนี้มันคือสัญลักษณ์ของความใส่ใจ อาจจะพาแฟนไปทานข้าวนอกบ้าน พาแฟนไปเปลี่ยนบรรยากาศเปิดหูเปิดตาดูหนังฟังเพลงพาครอบครัวออกไปข้างนอกบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้จักแบ่งเวลาให้เป็น อย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินใส่ใจเรื่องงานบ้างงานอย่างเดียวจนลืมคนรอบข้าง อันนี้คือสัญลักษณ์ของคนที่ มีคู่ นี่คือคำแนะนำจากไพ่ แต่สำหรับคนที่โสด คนโสดบางคนก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย เพราะสุดท้ายเนี่ยโฟกัสกับเรื่องของการทำงาน โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำมาหากินทำมาหาเงินในลักษณะนั้น แต่ถ้าพร้อมจะเปิดใจ ไพ่พระราชาไม้เท้าเนี่ย มันเหมือนมีคนพร้อมที่จะเข้ามาเข้ามาหาคุณพิสูจน์ตัวเองเพื่อคุณหรือทำอะไรบางอย่างเพื่อคุณ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่บ้าน้ำลายนะ มันพูดได้แล้วมันทำจริง นั่นคือสิ่งที่คุณเองก็ควรพิจารณาเปิดใจ เพราะคนที่พูดจริงทำจริงคนที่ไม่โม้ไม่บ้าน้ำลายเนี่ย คุณเองก็ควรจะให้โอกาส เพราะมันก็มีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรแย่จ้ะ ก้มๆเงยๆปวดหลังปวดเอว ปวดต้นคอ ปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังนะ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้น รุนแรงหรืออะไรใดๆ ย้ำทำบุญถวายน้ำดื่มเป็นการเสริมดวง เลขเด่นเลขมงคลส่งท้ายปลายเดือน หก แปด แปด หก ใครจะดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวเริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท โทรคุยเริ่มต้น ยี่สิบ นาที สามร้อยสี่สิบเก้า บาท พิมพ์สาธุ หกแปดแปดหก กดแชร์เข้าไป ให้ร่ำให้รวยให้สมปรารถนากันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ